สวัสดีครับผมวันนี้พามาชม Shadow Breaker Z สาม นะฮะ นั่นแหละ ปรากฏในซีรีส์ Let's and Go Max แล้วก็ขายดีขายดีมาก ราคาตอนณปัจจุบันปี หกหก ก็ประมาณพันอัพ ตัวนี้เป็นงานเก่าฝาการ์ตูนนะฮะ Japan Lot Made in Japan รหัส หนึ่งเก้าหกศูนย์สอง หายากแล้วนะปัจจุบันนะครับ ก็ได้รับความอนุเคราะห์เหมือนเดิมว่าให้มาเปิดกล่องดูข้างในมาดมๆกันได้ แต่ห้ามประกอบนะฮะ เราก็จะทำตามนี้แล้วเราก็จะแบ่งปันให้ทุกคนได้ดูกันว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้าง เผื่อวันข้างหน้ามันจะ restock เราก็จะได้เอามาซื้อกันนะฮะ ตัวนี้มีผมเคยรีวิวงานจีนมาตัวหนึ่งซึ่งงานจีน ตัวอย่างอื่นไม่ตัวอย่างอื่นมีปัญหาหมดยกเว้น body body สวยมาก body แม่งเหมือนของเหมือนของแท้เลยนะฮะ แต่ว่าไม่สามารถประกอบเล่นได้แต่ body มาใช้ได้นะครับ โอเคครับ เราจะมาเปิดดูข้างในกันนะฮะ เริ่มจากตัวฝาการ์ตูนก่อนเลยนะครับ ก็นี่เลยนะฮะ อ่า ซีรีส์การ์ตูนดูได้ในภาคแม็กนะครับ ภาพตรงนี้มันเป็นภาพจากหนังสือการ์ตูนนะฮะ ซึ่งค่ายวิบูลย์กิจถือลิขสิทธิ์ไป ตอนนี้ก็น่าจะค่อนข้างจะหายากแล้ว แต่ถ้าหาได้ไม่รู้จะมีรีหรือเปล่า หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้นะฮะ โอเค สิ่งที่เราจะได้นะฮะ ก็คือยางล้อยางล้อเล็กนะฮะ หน้ากว้างนะครับ นี่ก็คือล้อเล็กนะฮะ หน้ากว้างเหมือนกัน เป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์ Super X นะฮะ body body กับ part นะครับ Super X ถ้ามันแทบจะเหมือนกันเลย ไม่ต่างกับที่ผมรีวิวก่อนหน้านี้สำหรับตัว body ใครอยากเห็น เดี๋ยวแปะไว้ที่ท้ายคลิปละกัน เอ๊ส่วนนี้ก็คือชุดเฟืองของ Super X นะฮะ กับแกน ซึ่งผมก็งงว่าทำไมแกนเขาให้มาดำเมี่ยมขนาดนี้ ติดจากแกนผิดหรือเปล่า แต่ถ้าจริงๆต้องเป็นสีเงินนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ช่างมัน นี่ก็คือโครง Super X คงไม่ต้องพูดอะไรมาก ส่วนนี้ก็คือสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์นะฮะ ประมาณนี้ ส่วนนี้เป็นคู่มือการประกอบซึ่งผมไม่สามารถประกอบได้นะครับ เนื่องจากยืมเขามารีวิว ก็คือให้ดูเฉยคร่าวๆประมาณนี้ คลิปนี้จึงมีความยาวเพียงเท่านี้ ชอบถูกใจกดติดตามสนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้ และยังไม่ลืมขอบคุณไวรัส mini4wd นะครับ สปอนเซอร์เรานะฮะ จำหน่ายอะไหล่และอุปกรณ์ทามิย่าเลือกชมเลือกดูเลือกช็อปได้นะครับ ก็ใครทักไปทางเพจของร้านไวรัสและบอกมาจากช่อง White Cat ก็ได้ส่วนลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หรือถ้าใครอยากจะใช้คอย Shopee ก็มีเหมือนกันลิงก์ Shopee กับลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะครับ โอเคครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ